สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับอันนะคะ ในวันสบายๆอยู่บ้านเนาะวันนี้อันก็จะมาแนะนำตัวนะคะ ให้ทุกคนได้รู้จักกับอันมากขึ้นไปอีกนะคะ อย่างแรกเนี่ยอาจจะบอกก่อนว่าอันไม่ใช่คนเรียบร้อยและอันก็ไม่ใช่คนพูดน้อยด้วยนะคะ แต่ว่าบางทีที่อาจจะเห็นในคลิปของเด็กดี หรือว่าอาจจะเห็นอันข้างนอกที่แบบอันนิ่งอะไรเงี้ยจริงๆอันไม่ใช่คนนิ่งแล้วไม่ใช่คนเรียบร้อยด้วยนะคะ อันจะนิ่งแบบประมาณ 3 เวลาอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือประมาณเวลาเรียนนะคะ ก็จะนิ่งเพราะอันจะโฟกัสแล้วก็มีสมาธิกับตรงนั้นมากๆ แล้วก็อย่างนึงคืออันเป็นคนที่นั่งอ่านหนังสืออันก็จะแบบเหมือนหลุดออกไปอยู่ในโลกตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะนิ่งนิดนึงแล้วก็เวลาสมมติเวลาเดินไปไหนอะไรเงี้ยค่ะอันก็จะแบบว่าเดินไปที่จุดมุ่งหมายของอันเลยอาจจะไม่ได้แบบมองข้างๆอะไรเงี้ยก็ถ้าใครเจออันข้างนอกนะคะ ก็เข้ามาทักกันได้เลยนะคะ ส่วนอาหารนะคะ อันก็ชอบทานอาหารได้เกือบทุกชนิดเลย แต่ว่าที่อันไม่ทานนะคะ ก็จะมีพวกอาหารรสเผ็ดแล้วก็อาหารที่มีผักที่มีกลิ่นฉุนนะคะ ก็คือแบบไม่ชอบทานเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าบางมันมีใส่มาก็สามารถทานได้ค่ะ แล้วก็อย่างนึงคืออันไม่ทานกาแฟนะคะ เพราะว่าแบบมันไม่ชอบอะมันขมไม่รู้ทำไมถึงกินไม่ได้ แต่ว่าแบบเพื่อนก็กินกันอะไรเงี้ยค่ะก็มันก็ทำให้อันอะอดนอนไม่ได้นะคะเพราะถ้านอนปุ๊บอาจจะง่วงใช่ไหมคะแต่อันไม่มีตัวช่วยอะไรเลยเพื่อที่จะแบบทานกาแฟกันได้แต่ว่าถ้ามีใครมีตัวช่วยหรือว่ามีวิธีดีๆเนี่ยก็สามารถมาแนะนำกันข้างล่างได้เลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างนึงคืออันเป็นคนชอบทานของหวานค่ะ อย่างที่บอกไปคืออันชอบทานชานมไข่มุก แล้วก็แบบพวกเบเกอรี่ต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ เพราะมันรู้สึกแบบมันได้ energy แล้วก็แบบอร่อยอะค่ะ แล้วก็อันเป็นคนชอบอ่านหนังสือแบบเงียบๆคนเดียวอะไรเงี้ยค่ะ คือไปอ่านกับเพื่อนได้แต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบนั่งคุยกันก็คือต่างคนต่างอ่าน แต่ว่าก็แบบเอ้ยมีเพื่อนไปทานข้าวหรืออะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนชอบอ่านหนังสือที่บ้านค่ะ คือถ้าไม่จำเป็นก็จะไม่ได้ออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าออกไปข้างนอกก็จะเลือกอ่านเงียบๆคนเดียวดีกว่าค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ อันก็อยากจะฝาก Studygram ของอันนะคะ ก็คือ unxstudy นะคะ อันก็จะลงเกี่ยวกับการเตรียมตัวของอัน แล้วก็แบบอัปเดตต่างๆ ว่าอันเตรียมตัวไปถึงไหนแล้วบ้างนะคะ แล้วก็ชีวิตประจำวันที่อันแบบออกไปเรียนไหม หรือว่าแบบไปนั่งอ่านหนังสือที่ไหน อันก็จะลงใน IG นี้นะคะ สุดท้ายนี้ก็ฝากติดตามอันด้วยนะคะ บ๊ายบาย